อ่าลูกค้านะคะหลายๆท่านเนาะสงสัยนะคะว่าเก้าอี้นะคะสำนักงานของเราประกอบง่ายไหมนะคะเดี๋ยวมาดูเลยเดี๋ยวบอกนิดนึงนะคะว่าเราจะแยกชิ้นส่วนไปประมาณนี้เนี่ยค่ะเราก็จะมีล้อแบบนี้นะคะมีเป็นขาตรงนี้นะคะโครงขามีเป็นตัวโช้คและก็มีเป็นแท่นตัวปรับแบบนี้ มีที่วางแขนแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเบาะนั่ง แบบนี้ เบาะพนักพิงแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูแต่ละวิธีแต่ละขั้นตอนหน่อยแล้วกันอันดับแรกค่ะ ใส่ตัวนี้เข้าไปก่อน ดันเข้าไป เนาะดันเข้าไปเนาะอืมแค่นี้ใส่ให้มันครบทุกอันนะคะแค่นั้นเลยอันดับที่สองไอ้ตัวโช้คเนี่ยที่เราแยกไปแต่เนี้ยเราเอาตัวที่มันมีแล้วนะคะทุกคนสวมเข้าไป กดดันเข้าไปแค่นั้นเองนะคะเราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะให้เอาตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมคะมันจะมีล็อก ให้วางมาแบบนี้ แต่ว่าเรามีอุปกรณ์ขันไปให้นะแต่ถ้าบ้านไหนนะคะบ้านใครมีสว่านก็จะง่ายกว่าเห็นไหมเราก็มีตัวน็อตไปแบบนี้ให้สวมเข้าไปอันนี้ อันนี้เดี๋ยวจะสาธิตนะคะเป็นตัวสว่านให้เนาะ นี่เลยนะคะแล้วก็ นี่ อ่ะ เสร็จเห็นไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเป็นขั้นที่สาม เห็นไหมคะพอใส่สองอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็มาใส่ด้านในต่อนะทุกคน เห็นไหมคะพี่ๆทุกคนเนาะ นี่เลยใส่ด้านในต่อ อืม ใส่ให้ครบสองอันนะคะตรงเนี่ยตรงที่ประกอบตรงเนี้ยมันจะมีน็อตตัวน็อตสี่ด้าน อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นลำดับต่อไปต่ออ่ะลำดับต่อไปนะคะเห็นไหมคะมันจะมีตรงนี้นะเอาไว้ใส่ ที่พิงวางหลังเห็นไหมคะมีตัวน็อตสามตัวใส่ให้ครบ แบบนี้เลย จะเป็นตัวน็อตยาวนะทุกคนเห็นไหมคะเป็นตัวน็อตยาว ด้านสุดท้าย อ่ะให้มันแน่นๆนะคะ โอเคอันนี้ก็คือเสร็จอ่ะพอเราประกอบตรงนี้เสร็จนะคะเราก็สวมเนี่ยค่ะมันจะมีตรงนี้นะทุกคน สวมเข้าไปดันให้มันแน่นๆ อืมอืม แค่นี้ค่ะเห็นไหม ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปอ่ะลำดับสุดท้ายนะคะนี่เลยใส่ที่พักวางแขนเห็นไหมคะหันเนี่ยค่ะด้านเนี้ยเข้า นี่เลยแล้วเราก็ใส่นะคะ น็อตตัวใหญ่ด้านบนตรงนี้ นะใส่เข้าไป โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ แบบนี้เลยใส่เข้าไป แล้วก็ แค่นี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ก็สามารถประกอบได้ แต่ว่าเราก็มีคู่มือนะคะ ไปให้ทุกกล่องเลย จัดให้แล้วนะคะ ตามคำขอ